อุณหภูมิการเมืองไทยร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีหลังจากนายกลุงตู่ประกาศชัดปรับครม.แน่และทีมเศรษฐกิจซึ่งมีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พร้อมด้วยสี่กุมารอุตมะสนธิรัตน์สุวิทย์และกอบศักดิ์ถือเป็นเป้าหมายใหญ่ที่ใครต่อใครคาดว่าจะถูกโละนั่นเพราะท่าทีคนในพรรคพลังประชารัฐต่างเดินเกมรุกเรียกร้องให้นายกลุงตู่เปลี่ยนตัวแถมยังมีโพลจากสวนดุสิตที่ออกมาขย่มผ่านเสียงสะท้อนของประชาชนโดยร้อยละ 67.85 มองว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปรับครม.เพราะเศรษฐกิจไม่ดีค่าครองชีพสูงค่าไฟแพงประชาชนลำบากคนตกงานหนี้สินเยอะอยากให้มืออาชีพเข้ามาทำงานแก้ปัญหา นายสมคิดให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่มีปัญหาปรับครม.แถมบอกด้วยว่าพร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะอายุมากและถอดใจมาหลายปีแล้วด้วย ท่าทีของสมคิดมีขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรียกเลิกประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาและได้ประชุมหารือแนวทางการช่วยเหลือและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด -19 โดยมีคณะกรรมการที่ปรึกษาที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งอาทินายบุญทักษ์หวังเจริญนายไพรินทร์ชูโชติถาวรนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนายปิติตันทเกษมนายสุพัฒนาพงษ์พันธ์มีเชาเข้าร่วมทุกฝ่ายจึงจับตาว่าทีมที่ปรึกษาที่มาประชุมกับนายกรัฐมนตรีนั้นแท้จริงแล้วจะหมายถึงรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่จะมาแทนสี่กุมารหรือไม่ ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีข้อเสนอให้ตั้งศูนย์ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 รวมถึงมีมาตรการดูแล SME ซึ่งกำลังพิจารณาถึงการขยายเวลาการชำระหนี้ที่จากเดิมจะสิ้นสุดในเดือนตุลาคมนี้และการเพิ่มสภาพคล่องผ่านกองทุนต่างๆซึ่งคาดว่าจะใช้เงินงบประมาณจากพรก.เงินกู้ 4 แสนล้านบาทเบื้องต้นอาจให้บสย.เข้ามาช่วยค้ำประกันตามมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนเช่นเดียวกับมาตรการท่องเที่ยวในมุมมองภาคเอกชนนายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมไทยกล่าวกับสำนักข่าว INN ว่าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ชื่อต้องใช่เพราะมีผลต่อความเชื่อมั่นทำงานเป็นทีมเข้าใจสถานการณ์สามารถเชื่อมโยงมาตรการการเงินการคลังได้เป็นอย่างดี
เวลานี้คือมันต้องการแบรนด์เนม no name ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเกี่ยวความเชื่อมั่นพอเปิดชื่อมาชื่อที่มันใช่เลยอะไรเงี้ยคนมันเชื่อไปครึ่งแล้วใช่ไหมสองเนี่ยเป็นทีมตัวเขาเองหรือทีมเนี่ยที่มาเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจจริงเพราะวันนี้มันไม่ใช่แค่มาตรการการคลังการเงินแต่มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ real sector จริงๆที่ต้องเข้ามาแก้ปัญหาถ้าไปเอาคนแต่มหภาคเนี่ยอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยมันแก้ไม่ได้เพราะว่าเขาก็จะใช้เศรษฐศาสตร์แบบที่ผมก็เรียนมาเนี่ยเศรษฐศาสตร์แบบยุคดั้งเดิมเนี่ยใช่ไหม มันก็พูดถึงมาตรการการเงินการคลังอยู่สองเรื่องเท่านั้นเองดอกเบี้ย ใช่ไหมภาษีอะไรอย่างนี้เนี่ย นะมันต้องการ real sector แล้วที่มาแก้ปัญหาหนึ่งชื่อแบรนด์เนมไม่ยี้ สองเข้าใจ real sector และก็สามารถเชื่อมโยงกับมาตรการการเงินการคลังได้ แล้วก็เป็นทีม
จากนี้ต่อไปจะต้องติดตามการปรับครม.อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมเศรษฐกิจชุดใหม่เพราะนี่คือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะฟื้นความเชื่อมั่นโดยมีปากท้องของประชาชนเป็นเดิมพัน